สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆและท่านผู้ชมที่รัก คนหลังเขา D.I.Y วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมา D.I.Y Powerbank นะครับ ไว้ใช้โดยจะมีส่วนประกอบก็จะมีกล่องพลาสติกนะครับ กล่องพลาสติกตัวนี้ขนาดกว้าง 9 เซนคูณ 13 เซน สูง 4.5 นะครับ สูง 4.5 เซน แล้วก็ส่วนประกอบสำคัญก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เป็นชนิดลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ผมได้มาจากแบตเก่าของ MacBook นะครับ ตัวนี้ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับเราเอาของเก่ามารีไซเคิลนะครับ ใช้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ดีกว่าที่จะทิ้งไปเป็นขยะเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งสำคัญนะครับที่ผมเคยพูดอยู่เสมอก็คือแบตเตอรี่ตระกูลลิเธียมนั้นไม่ว่าจะเป็นลิเธียมไอออน ลิเธียมฟอสเฟตหรือลิเธียมโพลิเมอร์ หรือแม้จะเป็นชนิดใหม่ๆ จะเป็นลิเธียม NMC นะครับ NMC ที่เป็นรุ่นใหม่ แล้วก็จะมีรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ ที่ได้ข่าวก็จะมีอีกชนิดหนึ่งก็คือ Solid State นะครับ ตอนนี้มีการพัฒนาที่จะเอามาใช้กับรถไฟฟ้า ที่สามารถชาร์จได้เร็ว คาดว่าจะพอๆกับการเติมน้ำมันนะครับในรถยนต์สันดาปโอเค เรามาเข้าเรื่องแล้วก็จะมีผมจะมีสวิตช์นะครับ ไว้ปิดเปิด แล้วก็จะมีแจ็คขนาด 5.5 นะครับ 5.5 คูณ 2.5 มิล อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีUSB ตัวนี้ผมตัดมาจากบอร์ดของคอมพิวเตอร์เก่านะครับ แล้วก็จะมีโมดูล Buck Converter หรือ Step Down Converter ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของเก่าที่ใช้ชาร์จแบตอยู่ในรถยนต์ที่เราไปเสียบในที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวของเขาจะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาอยู่ข้างใน พอมันเสียผมก็เลยแกะออกมานะครับ แกะออกมาซ่อมเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าใช้ได้คือสีเขาบวมสีตัวนี้ เขาบวมผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้ได้ แต่ว่า ตัว body ของเขาเนี่ยพอเราแกะแล้วเนี่ยเขาก็จะเสียหายนะครับ สิ่งสำคัญของแบตเตอรี่ลิเธียมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ เขาจะต้องมี BMS นะครับคอยควบคุมจัดการกับแบตเตอรี่นะครับ ถ้าไม่มี BMS เวลาที่ เราใช้งานดึงกระแสไป มากๆจนโวลต์ของเขานั้นต่ำลง ถ้าไม่มี BMS คอยควบคุม ก็จะเป็นอันตรายกับแบตเตอรี่นะครับ ทำให้แบตเตอรี่นั้น เสียหายได้หรือเวลาที่เราชาร์จ ถ้าไม่มี BMS คอยควบคุม ถ้าโวลต์เขาเกิน ก็จะทำให้ตัวแบตเตอรี่นี้บวมได้นะครับ สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ ที่ผมได้มานี้ จะเป็น ชนิด 3.7 โวลต์นะครับ 3.7 โวลต์ ตัวนี้1เซลล์ ก็จะให้พลังงานอยู่ที่ 13.3 วัตต์อาวนะครับ ใน1แพ็คเขาจะมี2เซลล์นะครับมี2เซลล์ อย่างนี้นะครับ โดย เอามาต่อกัน3แพ็ค ก็จะได้โวลต์อยู่ที่ประมาณ 11.1 โวลต์ ถ้าเราชาร์จเต็มเขาจะอยู่ที่ประมาณ ต่อ1เซลล์1แพ็ค เขาจะอยู่ที่ประมาณ 4.2 โวลต์3แพ็ค3เซลล์นี่ก็ จะได้อยู่ประมาณ 12.6 โวลต์นะครับ ทีนี้ลักษณะการต่อ BMS นะครับ ผมก็จะเขียน ถ้าไม่สวยก็ขออภัยนะครับ เขียนเป็นลักษณะแบบนี้ ดูโดยที่เซลล์ที่1เซลล์ที่1ตัวนี้เป็น ขั้วนี้เป็นบวกขั้วนี้เป็นลบนะครับ แล้วก็บวกลบ บวกลบเอามาต่ออนุกรมกันก็คือบวกต่อลบ บวกต่อลบ แล้วก็เอาบวก กับลบ ไปต่อเข้ากับ BMS นะครับสมมติว่าที่ผมเขียนตัวนี้คือ BMS ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีจุดต่อ โดย ขั้วลบนะครับขั้วลบ ก็เอาไปเข้าที่ B ลบ ทีนี้ B1 B1 ก็จะอยู่ ระหว่าง บวกกับลบของ เซลล์ที่ 1 กับเซลล์ที่ 2 นะครับ ต่อตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่นี้ที่ผมเขียนก็คือให้ทราบว่าเขาอยู่ระหว่างนี้นะครับ คือเป็น B1 แล้วก็มา B2 ส่วน B บวกก็คือขั้วบวก ของเซลล์ที่ 3 ก็ไปต่อกับ B บวก เสร็จแล้วก็ เขาจะมี B ลบP ลบ กับ P บวกตัวนี้ก็นำไปใช้งาน นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ไม่ทราบจะมองเห็นไหมเอ่ย เขาก็จะมี B ลบนะครับ B ลบก็คือขั้วลบ B1 นะ B1 แล้วก็ B2 2 อยู่ตรงนี้ B บวก เสร็จแล้วก็มี P บวก P ลบ จุดนี้ก็นำไปใช้งานเป็นตัวนี้เป็นขั้วบวกตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ โอเค จากนี้ผมก็จะนำแบตเตอรี่ตัวนี้ไปแพ็คนะครับ แพ็คเพื่อที่จะเอาลงกล่อง เสร็จแล้วก็ เจาะกล่องตัวนี้เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์เหล่านี้ลงไปในกล่อง นะฮะเพื่อ เอาไปใช้งานนะครับ โอเคอันนี้ผม เจาะกล่องมาเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ผมแพ็คมาเรียบร้อยนะครับเป็นตัวนี้ แพ็คมาเรียบร้อยแล้วใช้กระดาษกาว พัน กระดาษกาวพันให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยเชื่อมเรียบร้อยเหลือแต่ P บวกกับ P ลบ จุดนี้นะครับเพื่อที่จะต่อนำไปใช้งานนะครับ สำหรับชุดนี้ก็ จะเก็บไว้ก่อนเพื่อเอาไปใช้งานต่อไปนะครับ อันนี้ก็ถ้าพับเข้ามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้ อันนี้ผมได้มาหลายแพ็คอยู่พอดีน้องๆ เขาเก็บไว้ให้นะครับ ต้องขอบคุณ น้องๆ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ส่งที่เก็บ สิ่งเหล่านี้มาไว้ให้ผม DIY แล้วก็นำเสนอสู่ เพื่อนๆ FC ทั้งหลายได้เป็นแนวทางนะครับ จุดนี้ผม เจาะไว้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ อุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ลงไปในกล่อง โดยที่ ตัวนี้ผมก็จะใส่ลงในนี้นะครับ ใส่ไปในนี้ เสร็จแล้วก็จะมีตัวสวิตช์ ไว้คอยปิดเปิดโมดูลนะครับสวิตช์ ส่วนตัวนี้ก็ จะเอาลงแบบนี้นะครับ เอาลงแบบนี้ ตอนนี้ผมใส่ตัวแจ็คเพื่อที่จะเอาไว้ชาร์จ กับใช้นะครับจะเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับเพราะตัวนี้ผมจะทำเป็นระบบ 12 โวลต์ เสร็จแล้วก็ ลดแรงดันลงมาเป็น 5 โวลต์นะครับ สำหรับวิธีการ เช็คขั้วตรงนี้นะครับ ว่าอันไหนบวกอันไหนลบนะครับ อันไหนบวกอันไหนลบ วิธีการของผมก็คือ ผมจะใช้ สายชาร์จโทรศัพท์เก่านะครับ ตรง ขั้วตรงนี้ของเขาชอบขาด ทีนี้พอเขาขาดก็จะใช้ไม่ได้ชาร์จไม่เข้า ผมก็จะเอามาตัด ออกนะครับตัดออกแล้วก็ปอกสาย นะครับ ปอกสายแล้วก็จะหาว่า ไฟ 5 โวลต์ ที่เขาจ่ายจากตัว อะแดปเตอร์ชาร์จ โทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เสียบเข้าตัวอะแดปเตอร์เลย นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ส่วนมากส่วนใหญ่นะครับ สายสีแดง นี้นะครับสีแดงของ สายชาร์จโทรศัพท์ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นไฟบวกนะครับเป็นไฟบวก ในที่นี้ผมก็จะสันนิษฐานไว้ว่าตัวนี้เป็น ไฟบวกผมก็จะเอา สายมิเตอร์ขั้วบวกจะเป็นสายสีแดงนะครับ จับเส้นนี้นะครับจับไว้เสร็จแล้วก็หาเส้นที่เหลือนะครับว่าตัวไหนเป็น สายลบนะครับเป็นขั้วลบ ในสายชาร์จโทรศัพท์นั้นเขาจะมีอยู่4เส้นนะครับ สีขาว ไฟขึ้นไหม ขึ้น5โวลต์ไหม สายสีขาว สีขาวนี่ไม่ขึ้นนะครับสีขาวไม่ขึ้น สีเขียว เขาจะมีสายสีเขียวอีก สีเขียวขึ้นไหม สีเขียวนี่ก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สายไฟ จะเป็นสาย Data นะครับ ไม่ใช่สาย ground เหลืออีกสายเส้นหนึ่งก็คือสายสีเทาเส้นนี้ นะครับ โอเค นี่ครับ วัดสายสีดำจับตรงสายสีเทานะครับ สีแดงของมิเตอร์ก็จับสีแดง เขาขึ้นมาที่ 5.1 โวลต์นะครับ 5.1 โวลต์ ตรงนี้นะครับ 5.1 โวลต์ โอเค ทีนี้ ถอดตรงนี้ออกนะครับ ถอดออก เรารู้แล้วว่าสายสีเทากับสีแดง เราก็เอาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เราเสียบกับอะแดปเตอร์เมื่อกี้ มาเสียบเข้ากับ ตัว USB ตัวที่เราจะเอาไปใช้งาน เสร็จแล้วเมื่อกี้ เรารู้แล้วว่า สายสีแดงเป็นบวก สีแดงเป็นบวก สีเทาๆเนี่ยเป็น ground นะครับ เราก็จะมาวัดหา โดยตั้งมิเตอร์ไปที่ วัดความต่อเนื่องนะครับ ปิดปิด ก็เส้นหนึ่งจับสีแดงไว้นะครับ เส้นหนึ่ง สีไหนก็ได้ฮะสีแดงก็ได้ จับเส้นสีแดงไว้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแตะหาขั้วนะครับว่า ขั้วบวกมันจะอยู่ฝั่งไหน อันนี้ผม mark ไว้แล้วนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆไม่รู้นะครับ ว่าเขาอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็จิ้มไปเรื่อยนะครับ จิ้มไปเรื่อยๆถ้าอันไหนดังปี๊ด อย่างนี้ก็แสดงว่า ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวก แล้วที่เหลือสายสีเทา สีเทานะครับ สายสีเทามันจะเป็นขั้วลบ อย่างนี้นะครับ เราก็จิ้มไป จิ้มไปมันก็จะดังตี๊ดสีดำนี้นะครับ อันนี้สีแดงนะครับ โอเคเมื่อเราได้แล้วเราก็ mark ไว้ เสร็จแล้วเราก็ ต่อสายที่จะออกมาจากโมดูล step down ตัวนี้นะครับ ไฟ 5 โวลต์ มันออกตรงไหน แล้วก็ต่อมา เข้ากับ USB ตัวนี้ ที่เราจะเอาไปเสียบสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ จะลงอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วก็ผมก็จะเอาไปบัดกรีนะครับ ไปบัดกรีสาย แล้วผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผม ขอ stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ผมได้ไปบัดกรี ต่อสวิตช์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ เพื่อไม่ให้ตัว BMS กับ ตัวโมดูล Step Down ตัวนี้ ช็อตกันนะครับ ลัดวงจรกัน ผมก็ใช้ฉนวนห่อแล้วก็พันด้วย กระดาษกาวนะครับ กระดาษกาว หลังจากนี้ก็ เก็บ งานให้เรียบร้อยนะครับ เอาลงให้เรียบร้อยบัดกรี ผ่านสวิตช์ ตัวโมดูลตัวนี้นะครับต่อผ่านสวิตช์ ส่วน แจ็คตัวนี้ก็ ใช้สำหรับชาร์จนะครับชาร์จไฟ 12 โวลต์ โดยจากนี้ผมจะ เอาไปใช้ชาร์จในรถยนต์นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะ ทำตัวชาร์จ สำหรับ รถยนต์นะครับตัวนั้นผมจะใช้โมดูล step down เหมือนกันนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ชุดนี้ เขาชาร์จ เต็มที่ 12.6 โวลต์แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับหลังจากนี้เราก็มาทดสอบนะครับว่าที่เราต่อไปนั้น ใช้ได้หรือไม่นะครับ โดยผมจะใช้ สายที่ผมตัดออกเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ตัดออกเมื่อกี้ เสียบเข้าตรง ช่อง USB นี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้สายมิเตอร์ เมื่อกี้ที่เรา รู้แล้วว่าสายสีแดง คือบวกสีเทาคือ ground นะครับ ก็จับไว้อย่างนี้นะครับ แดงกับ ground นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เปิดสวิตช์ ตัวนี้นะครับเปิดไว้เลย สายสีดำ จับที่สายกาว ไฟออกมา 5 โวลต์นะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับไฟออกมา 5.07 โวลต์แสดงว่าไฟ 5 โวลต์ออกมาแล้ว ขั้วถูกต้องนะครับ เพราะว่าตรงมิเตอร์ไม่ได้ติดลบ แต่ถ้าเรา ผิดขั้วนะครับถ้าผิดขั้วสมมุติว่าผิดขั้ว ตรงมิเตอร์ตัวนี้เขาจะติดลบอย่างนี้นะครับเขาจะติดลบ แต่ถ้าถูกขั้วก็ ไม่ติดลบนะครับออกมา 5 โวลต์ หลังจากนี้ลองชาร์จโทรศัพท์ดูนะครับ เข้านะครับ โทรศัพท์ สว่างขึ้นนะครับ แสดงว่าชาร์จเข้านะครับไฟ 5 โวลต์จ่ายออกมา ลองปิดสวิตช์ ตอนนี้ปิดสวิตช์นะครับ ไฟไม่ชาร์จ ลองใหม่ดิ เปิดสวิตช์แล้วมันจะขึ้นไหม กดสวิตช์ ขึ้นแล้วนะครับชาร์จเข้านะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้า แสดงว่าโปรเจกต์นี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ สำหรับ เพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็ FC ที่ชอบงาน D.I.Y นะครับ ถ้าชอบ งานชิ้นนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับคนหลังเขา D.I.Y ด้วยนะครับ เพราะว่า หนึ่งการติดตามของท่านนั้น มีความสำคัญกับช่องคนหลังเขา D.I.Y อย่างมากมายนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับผมได้ นำเสนอ สิ่งใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณ สวัสดีครับ